ครับสวัสดีครับกับผมบองกี้เจอกันอีกแล้วกับวันนี้งานแกะก็เป็นลูกค้านะครับจากสิงคโปร์เอ้หรือว่าชาวจีนเป็นงานอะไรก็เรื่องของว่าแล้วนี้ก็เป็นงานออกแบบของเรานะครับที่เราจะใช้สักแกะในวันนี้มาถึงนี้เราก็จัดเลยลอกลายกันไปก่อนเลยมันจะได้ชัดเจนสวยสดงดงามตีเอ้ยมันแค่ลอกลายมึงยังต้องโม่งขนาดนี้เลยนะลูกพี่ก็ผมมันคนเก่งมันก็ต้องโม้กันนิดนึงตัดภาพมาอีกทีนี้มันก็คือการลงสีน้ำนะครับเป็นเทาแลมโบในตำนานหาได้เฉพาะในร้านเราร้านเดียวเท่านั้นนะครับร้านอื่นไม่มีนะเทาสีเนี้ยเพราะเราผสมเองหอยแยกเป็กนี่มึงโม้เฉพาะเรื่องแบบไม่เท่าไหร่ไม่มึงโมยันหมึกเลยเหรอเอาเอาแล้วนี้ก็เราข้ามเรื่องหมึกไปเลยนะฮะเรามาดูการเก็บข้าวเราจะใส่สีขาวนะครับเพื่อเพิ่มความสว่างของรูปแล้วก็สามารถปกปิดรอยเก่าได้ด้วยนี่งานแก้ร้านเรานะตรงไหนที่มันโผล่ตรงไหนที่มันแพมนะเราจะจัดการให้หมดเลยเตี๋ยเมื่อกี้มึงว่าอะไรโผล่โผล่แพมแพมวะอ๋อผมหมายถึงรอยเก่าครับผมไม่ได้หมายถึงหมอยหรอกครับ
ว่าจะ ครับ โอ้ย เอา และ อ๋อ ทีนี้ ไอ้ แล้วไป
คุยกันเพลินๆตัดมาอีกทีอ้าวเช็ดซะแล้วและแน่นอนนะฮะตอนสักเราไม่ค่อยถ่ายเราจะชอบถ่ายตอนเช็ดเพื่อให้รู้ว่าเรามันโหดขนาดไหน
ตีเอ้ยมึงเช็คเบาๆนะมึงเช็คเร็วๆหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไอ้หรอกลูกพี่มันเป็นสไตล์ร้านผม
เย็กเปียกกับร้านอะไรอ่ะเน้นเช็ดไม่เน้นสักอ่ะ
บนบนนี้เอาเช็ดเข้าไปเนี่ยเช็ดขยี้เอาเช็ดเช็ดนี่เป็นไงครับพอเสร็จแล้วโอ้โหไม่เห็นของเก่าเลยมันช่างเนียนตาซะเหลือเกินโอ้ยให้ตายซี่ซัวพูดอ่ะโอ้โหร้านอะไรอ่ะขี้โม้ตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะนะพี่ๆทนทนหน่อยถึงผมจะโม้แต่ผลงานผมเราสวยงามทุกรูปแน่นอนนะครับ
นี่ ไว้ใจได
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับติดตามผลงานช่างเก๋ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับโอ้โหสวัสดีครับเฮ้ย
้